ครับสวัสดีนะครับ อยู่กับผมช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ วันนี้เป็นวันเสาร์ที่ 20 มกราคมนะครับ เป็นช่วงบ่ายนะครับ อยู่วันที่อู่วันดีครับผมอยู่กับช่างลบนะครับ ก็ อัปเดตคลิป อู่วันดีหน่อยครับ นี่ครับเจอกำลังพ่นสีล้อเจ้าจิก้า 12 ล้อ แท่นเตี้ย คันนี้เป็น2เพลานะครับ ขายแล้วครับ มีเจ้าของแล้วครับ นี่ครับ คันนี้ขายแล้วครับ ใครจะซื้อก็ไม่ทันแล้วครับคันนี้ ขายแล้วครับ ใครที่ไหนซื้อไปพี่ล้ม รู้ไหมไปทางไหนคันนี้ไปทางไหนรู้ไหม
อ้อมน้อย
ฮะ
แถววังน้อย
วังน้อยคันนี้ไปอยุธยาครับ นี่ครับทำสีล้ออย่างเดียวครับ ที่เหลือเดี๋ยวเจ้าของรถก็ไปจัดการเองครับนี่ครับเป็นสองเพลาแท่นเตี้ยครับ นี่ครับ ขายไปสภาพนี้ทำสีล้ออย่างเดียวครับนี่ครับช่วงล่างถุงลม ขายซะแล้วครับคันนี้ คัสซีใหญ่ๆยาวๆเลยครับ ใหญ่ยาวขนเยอะครับ นี่ครับ ขายแล้วครับ ท่านใดสนใจอยากได้รถบรรทุก 12 ล้อจากญี่ปุ่นอะไรแบบนี้ก็ติดต่อมากันได้นะครับผมหรือทักมาทางเฟซผมก็ได้นะครับกสิวัฒน์แก้วปฐมนะครับ ชื่อเฟซนะครับผมกสิวัฒน์แก้วปฐมนะครับ หรือคอมเมนต์มาใต้คลิปก็ได้ครับ ดูภายในฝั่งนี้ครับเพราะแกพ่นสีนะครับ ขายแล้วครับคันนี้ พี่ลบรู้ราคาไหมคันนี้ ไม่รู้ราคานะคันนี้เขาซื้อกันไปแล้วนะครับ ซื้อสภาพนี้เลยครับดูหน้าตรงครับ แล้ว S700 ข้างหลังอะล่ะพี่
ข้างหลังยัง
ยังไม่ขายยังไม่มีเจ้าของ
ยังไม่มีเจ้าของเก็บงานแป๊บ
อ๋อเก็บงานนะครับ ท่านใดสนใจนะครับผมอยากได้รถไปใช้นะครับ ราคาย่องเบาครับ ติดต่อสอบถามได้ครับ นี่ครับอันนี้เป็นฮีโน่ เทเลอร์ หัวลาก นี่ครับ สีสวยครับคันนี้เก็บสีอยู่ครับ นี่นะครับ คันนี้ยังไม่มีเจ้าของนะครับ ท่านใดสนใจก็นั่นแหละครับติดต่อสอบถามมาได้ครับผมตามชื่อเฟซที่บอกนะครับผม ศิวัฒน์แก้วปฐม ครับไอ้คันนี้ไม่ใช่ S700 เนี่ยครับดูแล้วครับ น่าจะเป็นซีรีส์5ครับ นี่นะครับ หรือสอบถามที่เบอร์โทร 0868378114 ก็ได้นะครับผม นี่นะครับโอเคครับสั้นๆครับผมอัปเดตคลิปครับยังไงก็ฝากติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับกับช่องแสบถ่ายทั่วนะครับ สวัสดีนะครับ